สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับสมดุลเคมีในชีวิตประจำวันกันนะคะ เอ๊ะทุกคนรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วสมดุลเคมีในชีวิตประจำวันเนี่ยมีเยอะมากๆ แต่สิ่งที่เราจะยกตัวอย่างกันในคลิปนี้นั่นก็คือการเกิดฟันผุนั่นเองค่ะ อืม แล้วฟันผุเกี่ยวข้องกับสมดุลเคมียังไง ไปดูกันเลย อย่างแรกเราก็ต้องมาดูกันก่อนนะคะ ว่าสมการเคมีเป็นอย่างไร ซึ่งสมการเคมีที่เกิดขึ้นก็เป็นดังนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าด้านซ้ายนั่นก็คือสารตั้งต้น ก็คือสารที่ชื่อว่าไฮดรอกซีอะพาไทต์ เอ๊ะแล้วสารไฮดรอกซีอะพาไทต์คืออะไรนะ ไฮดรอกซีอะพาไทต์ก็คือผลึกแร่ที่ใช้ในการเคลือบฟันนั่นเองค่ะ อืม แต่ปกติแล้วนะคะ สารไฮดรอกซีอะพาไทต์เนี่ยจะไม่ละลายในน้ำค่ะ แต่จะละลายก็ต่อเมื่อมีสภาพเป็นกรด และก็กลับมาที่สารผลิตภัณฑ์ด้านขวานะคะ ซึ่งก็คือแคลเซียมฟอสเฟตแล้วก็ไฮดรอกไซด์ไอออนนั่นเองค่ะ เอ๊ะมันคือสารที่เกิดจากอะไร มันก็คือสารที่ได้มาจากเมื่อไฮดรอกซีอะพาไทต์เนี่ยอยู่ในสภาพเป็นกรด ก็เลยออกมาเป็นแคลเซียมฟอสเฟตแล้วก็ไฮดรอกไซด์นั่นเองค่ะ ซึ่งสมการนี้จะเรียกว่าสมการไดนามิกค่ะ จะสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ตามสภาพช่องปากนั่นเอง สรุปได้ง่ายๆนะคะ นั่นก็คือ ถ้าช่องปากของเรามีสภาพ พี เอช ต่ำหรือว่าเป็นกรด ก็จะทำให้สารไฮดรอกซีอะพาไทต์ที่เคลือบฟันอยู่นั้นละลาย จนเกิดเป็นฟันผุนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าค่า พี เอช ในช่องปากของเราเป็นปกติดี มันก็จะเกิดการคืนสภาพ คืนแร่ธาตุนั่นเองค่ะ ก็จะไม่เกิดฟันผุแล้วนั่นเอง และนี่ก็คือตัวอย่างสมดุลเคมีง่ายๆ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ทุกคนอย่าลืมไปศึกษาเพิ่มเติมกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ